จังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการในการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัชกรโกมล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ ในการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายอัมพรภารพันธ์ รองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการในการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจำนวนสี่รายได้แก่ นายวิทูลทิพย์ประมวล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงแห่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม นางสาวจริยาเงาศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง นางวันวิสาอุ่นพิกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด และนายเฉลิมพิเมย ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นรางวัลที่มอบให้แก่ครูผู้ทุ่มเทปฏิบัติงาน สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ และสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษา รวมถึงจะมีการคัดเลือกระดับจังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดระดับประเทศต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน